สเปคสาวผู้ไทยเป็นแนวใดคลิปนี้มีคำตอบค่ะนี่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวผู้ไทยนะคะ
คลิปนี้นะคะกะอีลาจะมาบอกแล้วนะคะสิ่ง พี เอฟ ซี ขอมาค่อนข้างที่จะหลายเลยนะคะ นั่นคือ
สเปคสาวผู้ไทยเป็นแนวใดคลิปนี้มีคำตอบค่ะนี่
ผู้ใดอยากสิจีบสาวผู้ไทยนะคะ หรือเล็งๆอีลาไว้อยู่นะคะอีลาสิบอกสเปกอีลาว่าเป็นเอาเลยนะคะอันนี้
มาเลยค่ะ เริ่มเลยบอนะคะอีลาจะบอกว่าเรื่องอายุนี่อีลาบ่เกี่ยงเลยนะคะ พี เอฟ ซี บ่ติดปัญหาเรื่องอายุเลยแล้วก็อีลาค่อนข้างที่จะมักคนที่จิตใจดีมีเมตตาประมาณนี้แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลย อีกหนึ่งคุณสมบัติอีลามักคนที่ดูแลเจ้าของมักผู้ชายที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลย
เลยบ่ว่าจะทั้งอาหารการกินการออกกำลังกายนะคะ การแต่งตัวต่างๆนะคะอีลามาประมาณนี้เลยว่าการดูมาคนที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอะค่ะ พี เอฟ ซี นั่นแหละ พี เอฟ ซี หลายคนก็อ้าวโอ้ยตายแล้วอันคือคือสมมติว่าโอ้ย อาร์ เอส โซนเฮ็ดหยังสิตากแดดหน้าดำสิจะดูแลเจ้าของจั่งใดจังซี้นะคะทุกคน
ที่จริงการดูแลเจ้าของนะเริ่มได้ง่ายๆ แบบบ่ว่าเราจะทากันแดดบ่หรือทาเซรั่มอิหยังประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆที่จะเป็นการดูแลเจ้าของเนาะหรือว่าเราบ่มีเวลาออกกำลังกายก็ให้ได้แบบดูแลผิวพรรณกินอาหารดีๆประมาณนี้แต่มื้อนี้อีหลาก็อยากจะมาแนะนำผู้ชายหลายคนที่อยากจะจีบผู้สาวนะคะอยากให้เริ่มดูแลเจ้าของก่อน
พี่ๆหลายๆคนนะคะ อาจจะได้มีการตากแดดแน่นอนแล้วเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่ร้อนแรงจั่งใดก็ตากแดดหลายก็ทำให้ผิวหมองคล้ำนะคะ อาจจะเกิดกระขึ้นก็ได้เนาะอยาก
ให้ พี เอฟ ซี นี่ลองใช้อันหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเซรั่มที่อีหลาใช้มาโดนและ พี เอฟ ซี ก็จะเคยเห็นอยู่นะคะอีหลาใช้มานี่เกือบสิบปีได้แล้วค่ะอีหลาจะแนะนำเลยเพราะว่าตัวนี้ผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะ พี เอฟ ซี นี่เลยนะคะ จะเป็นจุฬาเซรั่มนะคะขวดนี้อีหลานี่ใช้เบิดแล้วนะคะกำลังเริ่มขวดใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้อีหลาจะบอกว่า
ใช้ดีจั่งใดบ่ก็คืออีลาใช้มาเนี่ยคือสิวอีลาลดลงหลายแรงพี่จะเห็นเลยว่าแต่ละคลิปที่ผ่านมานี่อีลาเอ้าสิวอีลาบ่ค่อยขึ้นใช้บ่ยากพร้อมเด้นะคะพี่ๆก็แค่แบบอาบน้ำมานะคะบ่รู้สิทาหยังก่อนนอนจั่งซี้นะคะ ทุกคนก็อยากฝากตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพราะว่า
คืออาบน้ำแล้วนะคะเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็ทาเซรั่มนี้ก่อนนอนได้เลยนะคะนี่ล่ะนะคะทุกคนก่อนที่จะจีบผู้สาวเนาะเริ่มดูแลเจ้าของแบบง่ายๆได้เลยนะคะผู้ใดสนใจเนาะอยากใช้คือจั่งอีหลาเพราะว่าอันนี้ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะอีหลาแนะนำเลยก็คือผู้ใดอยากใช้นำก็คือคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยหรือว่าทักแชทหาอีหลาก็ได้นะคะว่าอยากลองใช้เอาไปลองใช้เบิ่งจักอันก็ได้นะคะ ทุกคนจะได้รู้ถึงความแตกต่างของผิวของเรานะคะ อยากให้ลองอีหลีค่ะ อีหลาก็อยากสิมาเม้าท์มอยกับ พี เอฟ ซี เพราะว่าอีหลาเนี่ยสิไปอาบน้ำแล้วนะคะ ก็เลยอุ๊ยมื้อนี้ก็เลยอยากมาเว้าถึงสเปคจักหน่อย พี เอฟ ซี ถามมาหลายแล้วนะคะก็มื้อนี้ก็ได้คำตอบไปแล้วเนาะอย่าลืมนะคะ ดูแลเจ้าของนะคะ ก่อนที่จะไปจีบผู้สาวนะคะนี่ผู้สาวจะเห็นว่าโอ้ดูแลเจ้าของอย่างดีขนาดนี้ถ้าดูแลอีหลาหรือดูแลผู้สาวนี่สิดีขนาดใดนะคะนั่นแหละก็ฝาก พี เอฟ ซี ไปพิจารณานะคะ สนใจก็ทักแชทหาอีหลาได้เด้อเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเดี๋ยวอีหลาขอตัวก่อนนะคะจังไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะอยากรู้หยังคอมเมนต์บอกได้เลยเด้อขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย